สวัสดีค่ะพี่น้องสุภูสุคน มือนี่สาวเจยบาดหัวหน้าพาเลาะ พามาหากบหาเขียดอีกแล้วคือเก่าเด้อค่ะพี่น้อง มือนี่มีสมาชิกเพิ่มมาสองคนหนูเล็กอยู่บัตตะเพชรกับยาย เรา อ้อไอเล็กเห็นไปหากบหาเขียดพี่เจยคือหมานแท้ให้ไปน้ำแน่เด้อมืออื่นโอเคว่ะ มานำมาลองเบิงมือนี่ เลี่ยงเส้นทางมาจากหมองเก่า เพราะว่าหมองเก่าเฮาเอาบักย่างคักๆเลย มีห้อยบ่ย่ายหนูเคิงก็มามือนี่ จ้า เออ ตาทอง ทางท่าตุ้มค่ะพี่น้อง อันนี้อยู่เลยบ้านธรรมสามาบ้านโบโขงมา
สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี สวัสดีแฟนคลับทุกๆท่านครับผม เป็นกำลังใจให้สุขุสุคนคือเก่าล่ะครับ ทั้งวิกฤตโควิด ทั้งวิกฤตน้ำท่วมพี่น้องน้ำท่วมภาคใต้เฮากับท่วมคือกัน สู้ๆเด้อพี่น้องเด้อผ่านพ้นวิกฤตไปด้วยกันครับผม
สวัสดีค่ะ เป็นทางตลาด
สู้ๆครับ ปีนี้จักเป็นจังไดปีนี้จักอีหยังเนี่ย หลายอย่างหลายแนวพี่น้องเอ้ย
ไอ้ยังเนี่ยพอยังเจ็บหลังเจ็บเนี่ย
ขี้ตม
โอ้ยพูดว่าเจ๊
ไอ้
นี่
ใส่ปลา
นี่
มีโตบ่
นี่เลยเนาะ
มาย่ายมามาย่ายกับครูมาเร็วๆ ไห้ปลา
พูนเต็มอยู่ พูน
อุ้ย เอาเก็บปลาก่อนพี่น้อง
ให้ละคู่เอาเอาเอา
กับครูมาย่าย เอาเฮ้ย
พูนแน่แหละ
มึงปลาเข็งแม่งามเนาะ
โอ้ยกระดูกก่อน
นี่อย่างมาซุ่นดากวะ อุ้ย โอ้หุ่นจุดจัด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 เลยพี่น้อง เก็บปลาก่อนครับเก็บปลาก่อนพี่น้อง พ่อได้เอานั่นครับอู้
ก็ยังก็มืด
อู้น้ำย่ายไหม อย่าปากแห้ง
ตัวใหญ่มันอยู่พี่ พี่ตัวใหญ่อะ
ดึงออกดึงออก
อืม
เออ
โอ้ย
โอ้ เอาใส่เลยเอาใส่เลย นี่ หืมหืมหืม
ต้องจับป่าสองมือ ก็จะมีปลาหลุดเลย โอ้ย หมุนเข้าไป
นี่ครับพี่น้อง
ปลาหยังนี่
ปลาสลิดปลาสลิด
ติ ลายอยู่เลยเตดเตดเตดอยู่
ไรไปแล้ว ไปแล้วเอามาโบด เอ้ยเอากระวิ่งออก
อืม
ป้านี่ก็กินได้
โอ้หลายเนาะหลายหลายหลาย
ป้านี่ก็เอาได้
เอาได้ป่ะ
โอ้มีแต่ปลาสลิดหน่อยเป็นตาไปปล่อยเถอะวะ
ปล่อยสาไข่ล่ะ
ปล่อยซาตะโดย
บ่มีปลาสลิด
โอ้ยน้ำบกเบิดพอฮี
อย่าอย่าปากแห้งอย่าปากแห้ง
อุ้ยดีตากู
โอ้ยมองย้ายมาปลาหลายเดี๋ยววะ
เนาะ แม่มึงกำมาถือละสองบาทสามบาท
โอ้ตัวนี้ตัวใหญ่เหี้ยงเนี่ย
ใส่ โอ้ตับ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 หอบเอาเลยพี่น้อง พี่ ได้แล้ว หอบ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 เอาเลยหอบกำเอาเลยหอบกำเอาเลย หอบกำใส่กับคู่เลย อุ้ย คุณอ่ะ มีแต่ตัวงามเลยที่นี่
นี่
ป้าบ่ทันได้เบิดอยู่แม่ เฮ็ดจังได๋สิเอาเบิดวะ
เบิดอยู่แล้วเลยนะ
พี่แม่พี่น้องบูบับบูบับบูบับอยู่ไหม พุ่นแม่พุ่นแม่พุ่นแม่
แต่ปลาโลนี่ก็ยัง
ลมแห้งจังหน่อยเด้อครับเด้อพี่น้องเด้อ
แป้งแป้ง เอาเอาหยาเอาเครื่อง
อุ้ย
ตรงนี้
หลายที่นี่บ่แม่นว่าบ่หลายที่พุ่นอู้ดืดดืดอู้
อุ้ยปลาโคก็มี ให้คู่ อุ้ยมีแต่ป่าบึงบึง
เอาครับเอาเอาเบิ่งเอาปลาขวานก่อนเด้อพี่น้องเด้อ กบใจเย็นๆนะครับ
ปลาคอก็มีเนี่ย เอาป่าไปอูไปถอดเด้อพี่น้องเอ้ยถอดปน
โอ้ยตากแห้งไว้แล้ว
ตากแห้งไว้ดีพอดีกิน
อืม
มักตากแห้งไว้แต่ทอดนี่เดียว
อุ้ย สงสัยสิเป็น
โอ
โอ้ยตกใจป้ลาคอน้อย
ดีดองโลด
อืม
ปลาคอตัวนั้นมันตกใจดี
บอ
ปุ่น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 
พี่พี่ขอยานเป็นปลาดุกอยู่
นะ
อืม นั่นอุ้ยปลาไหลแห้งเบิ่งนี่ อุ้ยเบิ่ง
โอ้ปลาคอ ปนไหนเลยรุ่นนี้
เมียนเมียนเมียน อู้ขันเอาหนามออกเนาะตะทองเนาะ
มันเหมือนน้ำเนื้อหมู
โอ้กำเอากำเอาเลยพี่น้องหยุมเอาหยุมเอาเลย อุ้ย
อืม
เอาเอาแล้วแมนปลาดุกบ่ล่ะเฮ้ยระวังปลาดุกเด้อ
บ่บ่บ่
ระวังหมุนเขากางเกงคือจังไปเอาอยู่สาตะโดยเด้อ
ว่าวเรือปลาดุกเกี่ยวว่าวเขาว่า
อือ อ่อนซ้อนแฮง
อุ้ย อุ้ยอุ้ย
เอาแล้วเอาแล้วครับเอาแล้วเอาแล้วพี่น้องเอาแล้วเอาแล้ว
หมานแต่หมูเฮา
เอาแล้วเอาแล้วอู
พระจากไอ้นี่อู้ พระจากหาปลามาหากบรอกพอ่
้ นี ครับเอาแล้ว
เอาแล้ว
ย่ายเลิศเหมือนเดิมครับ
อ่า
เอาเอาอันนั้นมากับอันนี้มานั่น
ยิ้มงามๆกันนะ
เดี๋ยว ให้ให้ให้ถุงให้อันนั้นดิ
ย่างบ่ได้มาด้วยนี่
แม่นย่างอยู่ในคุกย่างอยู่ในคุกอยู่ไหน
เอาเอาเอายางมาอยู่เอายางมาอยู่
อยู่ในคุกอยู่ในคุก
มีปลาทับยางแล้ว ครับตัดภาพมาเอาปลามันเหมือนเดิมพี่น้อง
นี่นี่
เอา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 โอ้
โอ้โอ้ปลาคอใหญ่ตัวนี้
ยโอ้ย
โอ้ใหญ่
ไงไงสำได
โอ้ใหญ่ก็เร็วกันนี่
โอ้งามตัวนี้งามงามงาม
โอ้ปนเลย อุ้ยปลาขิง
งามโอ้ปลาเข็งกระโดดกระเห่า พอทีมงานห่าวคักเลยปลามือนี่
กบตัวดึงบ่ เลยสิสาน้ำออกจากบนนี้เบิ่ง ฮะ บ่ไม่ได้ไม่ได้ปลาคอพี่
ปลาคอพันนะพี่น้อง
อืม
โอ
นี่เกิน้
ยปลาคอตัวงามงามแน่
อุ้ย อยู่นี่แหละ
เอาเอาปลาคือห่าวแต่ว่ามื้อนี้แม่
เด็กปลาเข็งแบบนี้
ตื่นเต้นเลยพ่อทีมงานสาวเจยบ่ปลามื้อนี้
อืม มันหนาว
ใส่ละปลาคอ
มันสิบุ อยู่น้ำนี่แหละมันบ่บ่ใหญ่ดอก ยังวะคือบ่ขึง
บัวเดียวกับป่า
ที่มาหลินการยังวะ
นี่นี่ไงกูนิดแม่นบ่
ใส่ยาย
แม่นบ่มึงนิด
ไปเบิ่งไปเบิ่งครับพี่น้องไปเบิ่งครับ
นิดบ่แม่น ว้าย
แมนบ่ยายแมนบ่
บ่บ่ กูกับปูกูกับปูกูกับปู
แมนบ่ ใส่
นี่กูกับปูบ่แม่น
โอ้ยอุตส่าห์บอกให้พี่น้องมาเบิ่งพี่น้อง
โอ้
สุดท้ายแล้วพ่อหูปูครับ
คือเนาะ
อ้าวได้แล้วครับ
ทิ้งหน่อยก็มี
โอ้เอาใหญ่หลุดมือเลยเฮ้ย ไปเบิ่งในกระคูพี่น้อง
แค่เดียว
เอเล่ มาครับมามามื้อนี้พิกัดเฮาอยู่ไสน้อมื้อนี้
บ้านบัวโคก
บ้านบัวโคก
ท่าตูม
บ้านบัวโคกท่าตูมครับมาเด้อพี่น้องม่วนๆน้ำกันครับผม
เพราะว่าอยู่หยังก็ อยู่ลีลัมบ่ อยู่สตึกเวลา อาจจะมาสิทันบ่เนาะ เต้า
โอ้กลับบ้านก่อนพอดีพี่น้อง
ทีมงานสาวเจย ย้ายไปเรื่อยๆเด้อค่ะเด้อ
เป็นอันไหนแน่เนาะเซียนเห็ดเฮานี่เนาะ
เยินเฮ็ดมาหาป้าหาปู่ ไอ้นี่ เออ
ผมมาสิสอบถามอยู่ว่าเห็ดเห็ดกินหมดยังสันนี่ โอ้ปลาคอครับปลาคอ
หมุนไปเรื่อยๆมาเด้อยายายน้องภูมิแม่ล่ะ เวลาถ้าเจอเบาออกคลิปนะเด้อ ถ้าเจอก็ล้วงขันขึ้นได้ ต้องเผาเบาค่อยแน่
ผู้ใดก่อนยายยายยายน้องภูมิ
แมน
เพิ่นอยากมาหาน้ำนะ
แมน เพิ่นว่าอีหยัง
มาได้เด้อครับเด้อมามาได้ครับมาได้มาได้
ว่าฝากความถึงใหญ่จะไม่กล้า ฮะเพิ่นฝากความถึงใหญ่จะไม่กล้าเขาก็หลง ว่าอยู่นี่เห็นบ่ เก็บใส่ยัง
บ่เด้ผมบ่ทันได้เก็บใส่เด้
หลายปีไปเบิ่ง
โอ้ยปากอ่อนมันบ่ปานใด
ไปทอดกินเสียคือกัน
กินผู้เดียวบ่แสบดอกเล็ก
แม่นอยู่
อืม
แม่นเมื่อยตำบักหุ่งทอดกรอบๆเนาะ
แม่น แซ่บสั่งมือนั่นได้ป้า คอขอน เออ
มื้อนั้นจกเข้าไปตำบักหุ่งอยู่กับผักแวน
เออ
เออเออนั่น
แต่จกแต่ตำบักหุ่งผักแวนจกบ่ได้ บ่ค่อยสันทัดผักแวน
คันหาไปเรื่อยๆพี่น้อง คันหางมหาไปเรื่อยๆ
ที่จริงมีหลายอยู่แต่ท้องแล้วว่าจงไว้ให้นกให้อันนี้กินแน่แล้วว่า
นะ
อืม
นกกระย่างนกเจ้าก็หลายเนาะ
แม่น
แต่แม่นปลาคอโอปลาดุกนี่มันสิยืนไปแข็ง
มวนๆน้ำกันเด้อพี่น้องเด้อ
เปิดจังซี่วะ สิบ่เป็นตาได้จังได
ใช่บ่
บ่ได้สนใจหยังให้ได้เปิด
ลุยเอาโพดว่าติ เหล็ก บ่เป็นตาได้จะได้ลุยเอาโพด ไป นั่นล่ะตาทอง
พูนแต่ท้อง
ตรง
เอาครับง่ายมองไม่แล้วครับพี่น้อง ง่ายไปเรื่อยๆครับ ไปพี่น้อง
อีพอถุง กระสั่งแหมพี่น้องเอ้ย ใส่ป่า เดี๋ยวแช่น้ำไปก่อน
ไหน เดี๋ยว เดี๋ยวเลย เอามาต้องเอาออกก็ได้
อืม
เอ๊ะ
บ่ น้ำบ่ทันดอกเข้ามาหอดใกล้ล่ะ
บ่พุ่นอันนี้
ได้ไปอย่างหลายๆเลยเด้อครับพี่น้องนี่ใส่กระสั่งเดี๋ยวไป
อุ้ยวิทย์ กระสังนี่นะคันใดก็เต็มกระสังนี่นะวิทย์
แต่มันต้องย่างหาสิย่างหา